ฟาร์มที่เลี้ยงหนูที่แปลกมากๆ แล้วผมก็อิจฉาหนูมากๆครับเพราะว่าที่นี่ครับเลี้ยงหนูบนเกาะครับตอนนี้ก็คือเกาะขนาดใหญ่มากครับแล้วก็ในบนเกาะนี้คือเป็นฟาร์มเลี้ยงหนูทั้งหมดนะครับที่นี่ก็เป็นพื้นที่การทำเกษตรนะครับทั้งหมดนะครับด้านข้างรู้สึกงงครับ อาชีพอื่นมีเยอะแยะทำไมไม่ทำครับก็คือตอนนี้ก็คือปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็พื้นที่โอ้โหประมาณเป็นหลายร้อยไร่ครับอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็เป็นตรงเกาะด้วยครับ
ครับ
จริงๆผมอิจฉาหนูเลยวันนี้ครับที่
<laughs>
เห็นมาอยู่บนเกาะนี่อยากมาอยู่แทนจังเลยครับ
นะก็จะช่วยดูแล
อยากฝากอะไรถึงคนที่ทำเกษตรไหมฝากกำลังใจอะไรไหมครับตอนนี้ก็คือ
ก็เราก็ต้องสู้กันต่อไปตราบใดที่เรายังมีลมหายใจแล้วก็ยังอยู่บนโลกที่มันยังสับสนแล้วก็จะมี เรื่องร้ายๆจากไม่รู้จากโลกภายนอกเลยอะไรของมันเนี่ยทำ
ครับตอนนี้ผมว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนสำเร็จในชีวิตมากๆเลยแหละ
ครับ
นะครับในการใช้ชีวิตในการเริ่มต้นนี่ครับที่จะสำเร็จขนาดนี้ครับต้องผ่านอะไรมาบ้างครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็อย่างที่บอกนะว่า ล้มครั้งที่หนึ่งเราก็เหมือนเรียนรู้ได้หนึ่งครั้งครั้งที่สองก็เรียนรู้ได้สองครั้งที่สองได้มันทำให้เราเข้มขึ้นและแข็งขึ้น
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาส่งหนูที่อำเภอแม่สอดนะครับ นี่ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับแต่ตรงนี้เป็นฟาร์มที่เลี้ยงหนูที่แปลกมากๆแล้วผมก็อิจฉาหนูมากๆครับเพราะว่าที่นี่ครับเลี้ยงหนูบนเกาะครับตอนนี้ก็คือเกาะขนาดใหญ่มากครับแล้วก็ในบนเกาะนี้คือเป็นฟาร์มเลี้ยงหนูทั้งหมดนะครับที่นี่ก็เป็นพื้นที่การทำเกษตรนะครับทั้งหมดนะครับด้านข้างนี้ด้านซ้ายด้านขวาก็ทำเกษตรหมดครับแต่ตอนนี้ก็คือเจ้าของฟาร์ม จะเลี้ยงหนูครับเดี๋ยวไงผมไปแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มอันนี้ก็เป็นทางเดินเข้ามานะครับนี่ครับเป็นทางเดินเข้ามาที่บ่อหนูครับผมรู้สึกเครียดเลยตอนที่มาซื้อหนูนะครับ <laughs> ต้องแบกคงข้ามเกาะนะครับ ไม่เป็นไรครับลูกน้องเยอะครับที่นี่ครับนี่ครับมาดูเจ้าของฟาร์มอันนี้ผู้แนะนำครับนี่ครับอันนี้ก็คือจำกันได้ไหมครับคุ้นๆครับเนี่ย <laughs> อันนี้ก็จัดไปแล้วครับ300บ่อครับตอนนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรครับผม
ที่สัญชัยฉิมพวงศ์ครับ
พี่สัญชัยฉิมพวงศ์ครับ
ครับ
ขออนุญาตสอบถามเลยครับก็จากที่ผมเข้ามาดูพื้นที่เลี้ยงหนูหรือพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ผมรู้สึกงงครับ อาชีพอื่นมีเยอะแยะทำไมไม่ทำครับก็คือตอนนี้ก็คือปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็พื้นที่ผมประมาณเป็นหลายร้อยไร่ครับอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้แล้วก็เป็นตรงเกาะด้วยครับ
ครับ
จริงๆผมอิจฉาหนูเลยวันนี้ครับที่
<laughs>
เห็นมาอยู่บนเกาะนี่อยากมาอยู่แทนจังเลยครับ รู้สึกไงตอนแรกครับที่คิดอยากจะเลี้ยงหนูครับผม
ก็คือมันเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เราเห็นใน YouTube ของหนูพุกใหญ่ชัยภูมิฟาร์มนี่แหละก็เป็นกดติดตามมาดูเรื่องก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะลองดูแต่ไม่ใช่ลองดูนะเพราะว่าหนึ่งคือผมเห็นว่าน่าจะเป็นอาชีพเกษียณอีกสักอาชีพนึง
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
จริงๆแล้วผมเห็นเราวัยรุ่นนะเลี้ยงกันนะหนูอะแต่ว่านี่คือเหมือนว่าเราหลังเกษียณทีนี้
ครับ ครับผม
ธรรมดาเราทำพืชเกษตรกรรมมาตลอดเวลาแล้วก็ทำเยอะปีหนึ่งเป็นพันๆไร่อยู่แล้วแล้วทีนี้
ครับ ครับผม
มันเรื่อง มาเจอเหตุการณ์ของโควิด
ครับ
ทำให้การทำพืชผักสวนครัวต่างๆนานาเนี่ยมันมี ผลกระทบอย่างสูงอย่างแรงเลยคือ
ครับผม
หนึ่งคือในเรื่องของ ปลูกแล้วขายไม่ได้แล้วก็ขายได้ก็ในราคาถูกนี่คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกน้องเรื่องแรงงานก็มีเรื่องราวของการกวดขันในเรื่องแรงงานกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดจำนวนคนงานของเราลงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้พอดีกับการทำงาน
ครับ ครับผม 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 ครับ
ที่ พอเหมาะเพราะฉะนั้นทางเลือกที่ผมเลือกเลี้ยงหนูหนึ่งคือตรงนี้ด้วย
ครับ
มีส่วนสำคัญส่วนบวกแล้วก็ เราก็จะใช้ลูกน้องมีคนโดยที่ว่าเราก็คงไม่ได้คุกคีเองทั้งหมด
ครับ
นะก็จะช่วยดูแล
อยากฝากอะไรถึงคนที่ทำเกษตรไหมฝากกำลังใจอะไรไหมครับตอนนี้ก็คือ
ก็เราก็ต้องสู้กันต่อไปตราบใดที่เรายังมีลมหายใจแล้วก็ยังอยู่บนโลกที่มันยังสับสนแล้วก็จะมี
<laughs>
เรื่องร้ายๆจากไม่รู้จากโลกภายนอกเลยอะไรของมันเนี่ย
ครับผม
ทำให้พวกเราต้องมีผลกระทบทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไม่ไปโทษใครทั้งสิ้น
ครับ ครับ ครับผมจริง
ต้องหันมามองตัวเองดีกว่า
จริงๆก็คือทำอะไรทุกอย่างมันก็ต้องมีอุปสรรคนะครับเนาะ
ใช่ครับ
อุปสรรคมันคือสะพานก้าวไปสู่ความสำเร็จนะผมว่านะ
ครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดได้ว่าเออไอ้ตรงนี้มันไม่เหมาะนะมันไม่ใช่นะอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ ใช่ครับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอุปสรรคทุกอย่างผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้เรารู้เพราะว่า
ในหลักการที่ได้ ครับ
คือถ้าเราไม่ผ่านอุปสรรคอะไรเลยเราก็ไม่รู้เลยว่าเราต้องปรับปรุงอะไรยังไงนะครับเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับก็
อา
ขอบคุณครับพี่พาผมไปดูบ่อหน่อยพี่บ่อตรงนี้เป็นพื้นที่นี่ครับพื้นที่เลี้ยงอะไรตอนแรกครับ
ครับ อ๋อเชิญครับ ตอนแรกเลี้ยงไก่ไข่ไก่พันธุ์ไข่ครับ
เลี้ยงไก่ไข่ครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นครับไก่ไข่
ก็ไก่พันธุ์ไข่โอเคนะดีอยู่
ดีครับ
แต่ทีนี้ว่าพอมันหมดอะปลดระวางแล้วนะผมก็ดูแล้วว่ามันก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรก็เลยต้องเลิ
ครับ อืมครับผม
กไปก็มาเลี้ยงไก่ชนต่อ <chuckles> ตอนนี้ฟาร์มไก่ชนอยู่ข้างในโน่น
เลี้ยงไก่ชนต่อ ครับผม
ตอนนี้ก็เพิ่งจับออกไป
ไก่ชนกระทบไหมครับไก่ชนตอนนี้
100%เลยขายเป็นไก่กิโลหมดตอนเนี้ยไก่ชนผมอะไก่ชนผมเป็นพันเนี่ย
<laughs> อืม โอ้โหกระทบหมดเนาะ
ขายเป็นไก่กิโลหมดตอนเนี้ย
ครับ
<chuckles>
ตอนนี้คือโควิดมากระทบทุกอย่างหมดเลยครับกระทบทุกอย่างนะครับก็คือคนที่ดูคลิปนี้อยู่หรือคนทำไมผมว่าก็คือไม่ต้องไปสิ้นหวังไม่ต้องกังวลอะไรมันเป็นเรื่อง
ครับกระทบทุกอย่าง ครับใช่
ปกติเราก็ คือเราต้องผ่านให้ได้ครับเรื่องพวกนี้เนาะเราจะไปคิดกับมันเนาะยิ่งคิดเราก็ปวดหัวเราก็คือหาวิธีแก้ปัญหาดีกว่าหาโอกาสดีกว่า
ต้องหาโอกาสอย่างเนี้ยว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่าพืชผักมันผลกระทบเพราะว่า
ใช่ครับ
มันขายไม่ได้แล้วเพราะว่าคน โดนร้านอาหารหรืออะไรต่างๆต้องปิดทั้งหมด
ครับผม
แต่ผมเห็นว่าหนูเนี่ยคืออาหารโปรตีนชั้นเยี่ยมที่ทุกคนอยากกินก็
ครับ ครับ
ซื้อตัวหรือ2ตัวก็สามารถที่จะกินได้แล้ว
ครับ มันเป็นโปรตีนจำเป็นสำหรับวงเล่าครับ
ใช่ครับแน่นอนที่สุดเพราะผมเองก็ชอบด้วยคือหลักๆตัวนี้ที่ชอบที่สุด
<laughs> ครับผม
แล้วมันมีในกลุ่มของพวกเราทั้งหมดเนี่ยที่ตอนนี้หันมาอาชีพเดียวกันหมดเลย
ครับ นี่ครับอาชีพอะไรมาฝั่งนี้ครับเนี่ย
เนี่ยเช่น
นี่ทางนี้ครับ
ครู จำนงหมูนวลเนี่ย
เนี่ยครับทางนี้ครับทางนี้เป็นคน ยุยงปั้นพวกไหนนะยุยง
เป็นคนปั้นมาให้
<laughs> ยุยง <laughs> ยุยงนะครับโอเคครับตอนนี้เป้าหมายจะเลี้ยงประมาณกี่ร้อยบ่อครับเนี่ย
ก็เลยต้องทำด้วยกัน ผมว่า ยังกำหนดไม่ได้เพียงแต่ว่าถ้า
ครับ
ดูท่าทางว่าน่าจะเอาให้เต็มบนเกาะเนี่ย 3งานเนี่ย
ครับ ครับ ครับโอ้โหบนเกาะสามงานไม่ธรรมดาเลยครับ
ก็คือ 3งานก็จะขยายหลังคาออกมาแล้วก็จะเพิ่มไปตรงนี้ก็คิดว่า
โอ้โห ผมอิจฉาหนูไม่หายเลยยิ่งพูดไปยิ่งอิจฉาหนู
ก็น่าจะประมาณ
<laughs> เลี้ยงบนเกาะหนูอยู่บนเกาะ
คือพื้นที่ก็คงได้ประมาณสัก200-300แล้วมั้ง
ครับ
เนาะ
อืมได้ครับได้ครับพื้นที่ได้ครับ
น่าจะประมาณ 300ก็คือตรงนั้นแต่ อันนี้ถ้าเป็นพวกลูกๆเขาก็ต้องไปอยู่ฝั่งโน้น
ครับผม
<laughs> ต้องไปลงเรือนโน้น
โอเค ครับผมตอนนี้คือเรื่องเลี้ยงหนูเรื่องอะไรคือยังบอกไม่ได้ว่าเพิ่งเลี้ยงนะครับเนาะ
ใช่เพิ่งเลี้ยงเพิ่ง
ตอนนี้ผมอยากรู้แนวคิดมากกว่าครับคือตอนนี้ผมว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งเป็นคนสำเร็จในชีวิตมากๆเลยแหละ
ครับ ครับ
นะครับในการใช้ชีวิตในการเริ่มต้นนี่ครับที่จะสำเร็จขนาดนี้ครับต้องผ่านอะไรมาบ้างครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็อย่างที่บอกนะว่า ล้มครั้งที่หนึ่งเราก็เหมือนเรียนรู้ได้หนึ่งครั้งครั้งที่สองก็เรียนรู้ได้สองครั้งที่สองได้มันทำให้เราเข้มขึ้นและแข็งขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับผม
การสะดุดไม่ใช่ถึงการล้มการสะดุดเพราะอย่างเราล้มยาก
ครับผม ครับผม
มันสะดุดเฉยๆ
ครับผม
สะดุดเราก็ตั้งหลักใหม่เพราะฉะนั้น
อืม
แล้วมันจะแน่นแน่เด็ดเดี่ยวและแน่วแน่กว่าเก่า
โอ้โหเยี่ยมครับผม
อย่างที่มันเป็นอย่างนั้น
ครับ เป็นความ
เราอย่าให้ล้ม
โอเคครับเป็นแนวคิดที่ดีครับผม
เอาแค่สะดุดต้อง รู้ตัวละ
<laughs> ครับผม
<laughs> ผมก็ผ่านมาหลายอาชีพจริงๆผมคนเชียงใหม่คนจังหวัดเชียงใหม่ฮะแล้วก็
ครับผมโอ้อยู่อำเภอไหนครับเนี่ย
อยู่อำเภอพร้าวครับ
โอ้โหครับผม
ผมเริ่มอาชีพมาหลายอย่างผมอยู่ในกรุงเทพเนี่ยผมเริ่มต้นจากการเป็นนักร้องเป็นอะไรต่างๆมาแล้วก็
โอ้นักร้องด้วยครับเนี่ย
ทำคาเฟ่ทำอะไรอยู่
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ในร้านอาหารเยอะ
FC ยังจำได้ครับนักร้องเก่านะครับเนี่ยครับนี่
<laughs>
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสักเพลงครับ
เดี๋ยวต้องมีเพลงหนูก่อน
ใน YouTube
<laughs>
ก็
ใน YouTube
ต้องดูใน YouTube อะสัญชัยฉิมพวงศ์
อ๋อครับผม
ครับ ก็โดยเฉพาะ
ก็ น่าจะเป็นรุ่นยุค 90 หรือยุคก่อนนั้นน่าจะรู้นะครับน่าจะรู้จักนะครับ
<laughs> พะเยารอเธอเป็นหลักเลยครับ
พะเยารอเธอ อ๋อครับโอเคครับถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาชมสวนแถวๆนี้อยากมาดูพื้นที่แถวนี้ครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมครับ
ครับ ยินดีต้อนรับทุกวันเสมอครับตรงนี้คือเป็นบ้านเขาเรียกบ้านเจดีโค
อยู่นี่อยู่ที่ไหนครับผม บ้านเจดีโคครับผม
บ้านเจดีโคหมู่ 6
บนมหาวัน
หมู่6 ครับ
ตำบลมหาวัน
ตำบลมหาวันครับผม
อำเภอแม่สอด
อำเภอแม่สอดครับ
จังหวัดตาก
จังหวัดตากนะครับ
ครับ โดยว่าตรงนี้มันมีแหล่งท่องเที่ยวคือเพียงแต่ช่วงนี้น้ำมันแห้งไปนิดหนึ่งปีนี้มันแย่
ครับ ครับ
น้ำตกธารารักษ์ของเราอยู่ตรงนี้เป็นจุดคนท่องเที่ยวเป็นคน้เที่ยวเยอะมาก
โอ ยเสียดายมากเลยตกทารารัตน์เนี่ยโห
ตรงนี้ฮะเนี่ยน้ำตกธารารักษ์แล้วก็น้ำทั้งหมดก็จะไหลผ่านที่ผมตรงนี้
อ๋อ เยี่ยม
ทั้งหมดหลายพัน
มีถ้ำอะไรด้วยนะ
ถ้ำสีฟ้าครับ
มีถ้ำสีฟ้าด้วย
ถ้ำสีฟ้าก็ขึ้นตรงนี้ตรงที่
ห่างกี่กิโลครับห่างจากนี้
ตรงนี้ไปประมาณน่าจะ3-4-6 กิโลมั้ง
โอ้
6 กิโล
มันไม่ไกลนะครับ6 กิโลเนี่ย
ไม่ไกลครับไม่ไกลแล้วก็น้ำตกทารักนี่แค่เห็นเนี่ยเห็นหน้าผาเนี่ยน้ำตกสูงชัน
เอ้า
อยู่ที่ถนนที่เราแยกเข้ามา
คนมาเที่ยวเยอะนี่คือถ้ำสีฟ้านี่ออกรายการเยอะมาก
โอ้ตายเลย
คนมาเที่ยวกันเยอะ
ต่อไปผมต้องมากางเต็นท์นอนกับหนูตรงนี้แหละ
คนมาเที่ยวกันเยอะ ครับถ้าถนนดีถนนลูกรังถนนเป็น
แอดฟันสีดำถนนดำ
แอสฟัลต์ ถนนดำจนถึงที่เลย้
โอ เยี่ยมเลยครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เยี่ยมครับ โอเคครับ ถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาชมอยากมาเที่ยวแถวนี้มาเที่ยวน้ำตกแล้วมาดูหนูมาดูการเพาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนาะไก่อะไรต่างๆครับก็เข้ามาเยี่ยมชมเลยนะครับเนาะขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
ครับได้ครับ เบอร์โทร 086 210
086 ครับ 210 ครับ
3355
3355 ครับท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยู่แถวอำเภอแม่สอดนะครับแถวนี้ก็จับกลุ่มได้หลายคนแล้วเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอวัดแท่นกับพี่อะไรครับผม
สัญชัยฉิมพวงศ์ครับ
พี่สัญชัยชิมพวงศ์ครับกับคุณพ่อ
จำนงหนูนวล
จำนงครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กด subscribe ให้หรือยัง